ครับสวัสดีครับเป็นประจำทุกวันนะครับเวลาประมาณ 11 โมงเช้าที่เราจะมาพบกันกับบริษัทหลักทรัพย์ไอร่าจำกัดมหาชน นะครับที่จะมาทำการวิเคราะห์ภาพรวมแล้วก็ตอบคำถาม สำหรับนักลงทุนเพื่อเป็นการปรับพอร์ตเพื่อเป็นการข้อมูลช่วยในการตัดสินใจนะครับท่านนักลงทุนทุกท่านสามารถส่งคำถามเข้ามาได้เลยนะครับที่ Facebook แฟนเพจของเราที่ไอร่าได้โดยตรง นะครับเราจะมาดูกันว่า ตลาดทิศทางเป็นยังไงนะครับเราจะมาดูว่า สรุป มันสลับขาหลอกไปหลอกมาตกลงมันยังจะขึ้นต่อไหม นะครับภาพรวมของตลาด ตอนแรก ลงซะแรงเลยนะครับตกใจนึกว่า ตอนนี้ก็ยัง 50-50 อยู่นะครับสำหรับ ภาพรวมตลาดนะครับ ว่าจะขึ้นต่อหรือแต่สิ่งหนึ่งที่ดูโอเคก็คือมีแรงซื้อมา ตลอดนะครับในกลุ่มธนาคารพาณิชย์นะครับซึ่ง โอเคเลยนะครับ ยังพยายามยืน 1,550 ให้ได้นะครับเพื่อ โดยที่กลุ่มแบงก์ เนี่ยกลุ่มแบงก์พร้อมจะขึ้นจริงๆ นะครับพร้อมเต็มที่ นะครับเพราะกลุ่มแบงก์เองเนี่ย น่าจะเป็นดาวรุ่งในปีนี้นะครับ ชนอยู่นี้นะครับ422 4 423ประมาณนี้ครับถ้าเบรกได้นี่เป็น buy signal ที่สวยงามเลยนะครับ เบรกได้นี่ขึ้นได้อีก 10% นะครับสำหรับตัว กลุ่มแบงค์นะครับซึ่ง ให้ดูแบงค์เป็นหลักดีกว่าดัชนีมันผันผวนนิดนึงแบงค์นะครับว่ายืนเหนือ423จุดได้ไหมถ้ายืนได้เนี่ยจะเป็นการยืนยันสัญญาณซื้อ ซึ่ง น่าจะขึ้นระลอกใหม่ได้ ไกลๆเลยนะครับ การยืนยันสัญญาณซื้อซึ่ง น่าจะขึ้น ระลอกใหม่ได้ไกลเลยนะครับ สรุปแล้ว ดูกลุ่ม แบงก์กับ ครอบครัวปตท.ก็โอเคนะครับซึ่งปตท.เองก็น่าเป็นสัญญาณซื้อเหมือนกันนะครับนำโดยสผ.นะครับ นะครับสผ.เองก็ รอเบรกเหมือนกันนะครับ รอเบรกที่ บริเวณ 125.5 นะครับขึ้นไปชนเมื่อ กำลังทดสอบอยู่นะครับ ถ้าผ่านนี้โอกาสผ่านขึ้นไปสูงนะครับเพราะว่าราคาน้ำมันเอง ก็น่าจะโอเคนะครับในงบ quarter 4ออกมาน่าจะ ออกมาดูดีคือประเด็นก็คือว่า ปรากฏการณ์ January Effect เนี่ยจะเกิดขึ้นก็เพราะว่า ทุกคน ทำบัญชีเสร็จ นะครับแล้วก็พอมีโบนัสด้วยนะครับพอเห็น งบการเงินของบริษัทตัวเองดีก็จะเข้ามาซื้อ นะครับก็พูดง่ายๆก็มี insider นะครับเข้ามาซื้อ ซึ่งมักจะทำให้เกิดปรากฏการณ์ January Effect ตอนแรกนึกว่าล้มเหลวไปแล้วนะครับในวันพฤหัสที่ลงแรงๆแต่ว่าพอมาดูวันศุกร์ก็ไม่มีอะไร นะครับในโอไมครอนก็ โอเคนะฮะ ก็ขึ้นได้นะครับก็ไม่น่าตกใจอย่างมากก็หมื่นกว่าคน นะครับซึ่ง มันน่าจะพีคไปแล้วนะ ใกล้ๆพีคแล้วเร็วๆเนี้ย เดี๋ยววันที่14ก็พีคแล้ว นะครับก็ไม่น่าตกใจอะไร เท่าไหร่ในส่วนของการขึ้นดอกเบี้ยของเฟดเนี่ย ก็ไม่มีผลกระทบต่อตลาดหุ้นทั่วโลก นะครับ ทั่วโลกก็บวกๆลบๆนะครับไม่ได้มีอะไรที่น่าตกใจ นะครับเรามาดูภาพรวม อันดับหนึ่งยังคงเป็น K-Bank นะครับ K-Bank CPF นี่ติดไอ้นั่นมาหลายแล้วติด positive หลายวันแล้วนะครับตั้งแต่ราคาหมูแพงเนี่ย ก็คละกันไปนะครับมีทั้งตัวใหญ่ตัวเล็ก เก็งกับหุ้นเก็งกำไรก็เริ่มคึกคักสนุกสนานนะครับ โอเคเรามาตอบคำถามกันนะครับ SET 50ถาม SET 50หรือ TFEX ถาม SET 50แล้วตอบ SET 50แล้วกัน ก็ลักษณะเดียว กับดัชนีนะครับ ตัวมันเองไม่ค่อยมีทิศทางที่ชัดเจน คงต้องรอกลุ่มแบงก์เป็นตัวชี้ชัดมากกว่า ชนแนวต้านเช่นเดียวกันนะครับอันนี้ชัดเลยนะครับว่าชนไม่ผ่าน นะครับที่ 1,005 จุด นะครับ คุณสาครครับสวัสดีครับ คุณธนิตาถามแอดวานซ์ ก็ moving เอาอยู่นะครับ moving เอาอยู่ เหมือนรอบที่แล้วเลยนะครับลงมา moving หลุดนิดนึงแล้วก็เด้งกลับ นะครับก็น่าจะ sideway up ต่อนะครับแนวรับก็กลายเป็น 118 116นะครับ แนวต้าน222แล้วก็ไฮเดิมเลยนะครับ232นาริตาถามกรุงไทยแบงค์ แนวรับก็ 13.30 บาท นะครับ แนวต้าน 14.20 บาทแล้วก็15 บาทเลยนะครับ มองข้าม 13.70 บาทไปแล้วนะครับ TTCL คุณวิรวงศ์ ไม่มีอะไรนะครับ รอเบรก 4.86 บาทได้ถึงจะดูดีนะครับ คุณพรทิพย์ถาม PS ไม่มีอะไรดูไม่ดีมีดับปักวิญญาณด้วยนะครับเมื่อวันศุกร์ นะครับแรงขายหนักมาก ขอไอเดียบ้านปูช่วงนี้คนเชียร์มันเยอะนะครับ เชียร์เยอะก็เป็นอย่างนี้แหละ นะครับ ต้องพักแป๊บหนึ่งแต่เรามาดูราคาถ่านหินนะครับ ถ่านหิน เราเปิดคนละตัว แป๊บหนึ่งนะครับ NCF ราคาถ่านหินกลับมาใหม่นะครับ กลับมาใหม่ โอ้เมื่อวันศุกร์ลงไปถึง150แล้วตีกลับมา195นะครับ สวิงนิดนึงนะครับเป็นผลมาจากการที่ อินโดนีเซียประกาศสั่ง ห้ามส่งออกถ่านหินด้วยเหตุผลอะไรก็ไม่รู้ นะครับก็เลยทำให้ demand shock เลยนะครับเรือไปเจาะนี่ ค้างหมดเลยนะครับส่งผลให้ค่าระวางเรือขึ้นด้วยนะครับเหตุการณ์นี้ระดับโลกเลยนะครับ ก็เลยทำให้บ้านปูเนี่ย ยังไงก็โอเคนะครับต้นทุนก็90เหรียญเอง นะครับเกิน120มานี่ก็กำไรอึดตึ๊ดแล้วนะครับตอนนี้มาอยู่190แต่ว่า ตรงนี้เนี่ยมันจะส่งผลดีคือบ้านปูเขาจะล็อกราคาถ่านหินไว้6เดือน นะครับราคาถ่านหินมันเริ่มขึ้นในเดือน9มันจะส่งผลดีเต็มที่เลยนะครับก็ประมาณไตรมาส1ปีนี้นะครับแล้วก็ยันไตรมาส2ไตรมาส3ไปเลยนะครับปีนี้น่าจะเป็นปีของเขานะครับสำหรับบ้านปู SCB นะครับ SCB ก็ไซด์เวย์นี่นะครับ122ติด128ผ่าน128ได้ก็135นะครับ ดูดีทยอยซื้อได้125 124นะครับ น้องเมย์สวัสดีครับ ถามบีกิมกับบ้านปูบ้านปูตอบไปแล้วนะ ช่วงนี้อย่าเพิ่งรีบทยอยตั้งรับไว้นะคนเชียร์ซื้อเยอะบ้านปูเป็นอย่างเงี้ยเชียร์เยอะๆแล้ว บีกิม ทำไมอย่างนี้ ระวังนิดนึงนะครับ ระวังหลุด38สลึง นะครับเพราะว่าบีกิมเนี่ยตอนนี้ราคาแก๊สพุ่งขึ้นเยอะเหตุผลที่ปตท.สผ.ขึ้น คือสผ.นี่ไม่ได้ผลิตน้ำมันนะ เขาผลิตแก๊สนะครับเขาขุดเจาะแก๊ส นะครับแล้วตอนนี้ราคาแก๊สขึ้นเยอะมากนะครับขึ้นเยอะจนเมืองนอกนี้จลาจลเลยนะครับ ของเราเดี๋ยวเดือนกุมภาก็จะเริ่มขึ้นแล้วเหมือนกัน แพงทุกอย่างนะครับแพงทั้งแผ่นดิน เพราะนั้นต้องเล่นหุ้นมา ชดเชยเงินเฟ้อนะครับ แนะนำให้ซื้อกรุงไทยแบงก์ชดเชยเงินเฟ้อนะครับ AEC หุ้นอะไร ACE ไม่มีอะไรนะครับไม่มีวอลลุ่มไม่มี ACE มีคนถามหลายคนไม่เห็นมีอะไรเลย ปูนใหญ่ ราคายังตั้งลำอยู่นะครับ ยังพยายามจะยืนเหนือ25 วันเพื่อจะเป็นสัญญาณ 382 นะครับต้องกลับไปยืนได้ พูดถึงก็โอเคนะครับแนวรับก็อยู่แถวนี้แหละ3 378 379 นะครับ แนวต้าน389น่าจะเป็นไซด์เวย์แล้วล่ะดูทรง ลงซื้อขึ้นขายนะครับ AJ ก็ไม่มีวอลลุ่มอะไรนะ น่าจะ sideway down นิดๆด้วยนะครับ ดูไม่ค่อยดีเลย ทิสโก้ เนี่ยคราวที่แล้วก่อน X 101นะครับ X เสร็จลงไปเหลือ85 บาทสุดท้ายก็ X ฟรีกลับมาคืนที่เดิม แถวนั้นก็แนวต้านเหมือนกันนะครับตั้งแต่101ถึง105 บาท มันดีเวเดนยิวมันเยอะนะครับ แต่ตัวโกรทมันก็เฉยๆ คุณอรไทยถาม หุ้นนิคมมานะครับ WHA ก็อยู่แนวรับนะครับ เกิดไซด์เวย์อยู่ระหว่างแนวรับมันอยู่ 3.44 บาท 3.40 บาท นะครับแนวต้านก็ 3.60 บาท ไซด์เวย์ นะครับอมตะ ปรับฐานลงนะครับ แนวรับอยู่แถว 19.70 บาท ท่านผู้ชมก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับ แชร์ข้อมูลข่าวสาร ทีริยา GPSC ปรับฐานลงมาต่อเนื่องนะครับหลังจากมี ครับแนวรับอยู่82 บาทสลึงนะครับ ก็ลงได้นิดนึงก็น่าซื้อเหมือนกันเพราะมันเป็นอยู่ที่ทางขาขึ้นนะครับ แล้วก็ปีนี้ธีมของรถไฟฟ้าก็น่าจะร้อนแรงเพียงแต่ว่า ตัว EA ซึ่งเป็นตัวลีดเลยนะครับมันโดนดับปักวิญญาณไป วันก่อนใช้เวลาย่อยเป็นเกือบเดือนแล้วมันยังไม่พอนะใช้เวลาอีกพอสมควร คุณวี ถาม IRPC ค่าการกลั่นมันดีขึ้นเยอะนะครับแต่ก็ยังไม่ไปไหนแต่ยืนเหนือ25วันได้ละสวยงามเริ่มเข้าสู่ขาขึ้น นะครับก็มองแนวต้านแรกอยู่ประมาณ4.12 บาท นะครับก็ซื้อเล่นสั้นได้นะครับ SPRC ครับบาททั้งลงกัน SPRC ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ มีวันก่อนเจอโดจิเข้าไป นะครับแนวรับอยู่9.80 บาทนะครับ คุณนิตยาถามเอเชียน ก็เริ่ม sideway up นะครับ แนวต้านติดอยู่ 18.50 บาท เบรกได้ก็คงไปถัดไป19 บาทนะครับ คุณปัตมน สวัสดีครับบุญใหญ่ต่อไปแล้วนะครับก็ลงซื้อขึ้นขายนะครับ แล้วก็ถาม TPIPP ไม่มีอะไรไม่มีวอลลุ่ม UBE ไม่ไปอ่ะ UBE ดับปักวิญญาณข้างบนเจอเยอะแยะเลยวันศุกร์ก็เพิ่งเจอไปนะครับ โอเคตอบครบถ้วนคำถามแล้วนะครับ ก็ ดูภาพรวมหน่อยนึง ลุ้นแบงค์นะครับแบงค์ทำท่าจะไปแล้ว นะครับ ถ้าแบงค์ก็แนะนำกรุงไทยแบงค์เต็มตัวเดียวเลยนะครับวันนี้แค่นี้ก่อนนะครับครับสวัสดีครับ